ใหญ่สามัญของพรรคครั้งที่ 1/2566 ในงานนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะทางพรรคเขามีการเปิดตัวแคมเปญเลือกตั้งโดยใช้ชื่อว่าว้าวไทยแลนด์นะคะประกาศว่าจะเป็นพรรคที่ใช้สิ่งแวดล้อมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและประเทศเพื่อรองรับเมกะเทรนด์พร้อมเปิด 10 นโยบายแล้วก็จะมีการลุยหาเสียงมั่นใจว่าแคมเปญว้าวไทยแลนด์เนี่ยจะสามารถทำได้จริงคุณผู้ชมขณะเดียวกันค่ะจับตากันอยู่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยจะไปจับมือกับพรรคการเมืองใดหรือเปล่านะคะล่าสุดคุณวราวุธบอกแบบนี้ว่าขณะนี้ในส่วนของพรรคยังไม่มีแนวทางในการจับมือกับพรรคใดร่วมจัดตั้งรัฐบาลขอให้รอผลการเลือกตั้งออกมาก่อนจึงจะมาพูดคุยกันเพราะการเลือกตั้งเพราะการไปตั้งเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยไม่มีประโยชน์เราจะต้องดูตัวเลขสสซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาเคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเคยเป็นฝ่ายค้านเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเคยเป็นมาหมดแล้วก็เลยอยากจะให้รอดูผลการเลือกตั้งที่ออกมาก่อนค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับ